ขันธ์ ธรรมขันธ์นี่หมายถึงขันธ์ไหนขันธ์พระพุทธเจ้า ขันธ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลาท่านอ่าเวลาเราปฏิบัติอ่านั่งกรรมฐานเขาจะเรียกว่าถ้าจะอัญเชิญท่านมาก็คือ ขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม พระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา เขาจะพูดเป็นคำพีร์คำว่าทำบางบางครั้ง ถ้าเราหนักเกินไปก็ไม่ดี ยานเกินไปก็ไม่ดี ต้องอยู่ในระดับกลางเหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านได้สอนไว้ว่า ถ้าเราเครียดหนักมันก็จะหนักเกินไปใช่ไหมแม่ ถ้าเรายานไปมันก็ไม่พอดีให้อยู่
หย่อนไป ไม่สายกลาง
กลางครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรางมงายยุคพุทธกาล แต่ต้องเข้าใจไว้ว่า ยุคปัจจุบันกับยุคสมัยก่อนมันแตกต่าง ไม่มีใครทำได้เหมือนยุคสมัยก่อน เพราะว่ายุคทุกวันนี้ต้องกินต้องใช้ ถามว่าเราปฏิบัติเราอยู่ในศีลในธรรมไหมทุกคนน่ะอยู่ในศีลในธรรมหมด อยู่ที่ว่าจะปฏิบัติไปทางด้านไหนด้านไหน พระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสรู้ด้วยตัวพระองค์เองท่านเป็นเจ้าชาย ท่านเป็นเจ้าชายมาโปรดผายมนุษย์ ก่อนที่ท่านจะมาจุติเป็นเจ้าชาย ท่านได้กล่าวไว้ว่าคนเราอย่าไปยึดติดสิ่งของนอกกาย มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา คนที่สอนการวิชาขอมอักขระต่างๆ การบำเพ็ญนั่งสมาธิก็คือ ปู่ฤาษี ปู่ฤาษีที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าพราหมณ์อยู่ในเมืองวัง เป็นฤาษีกะไลกฎเป็นพระสงฆ์องค์แรกของพระพุทธเจ้า แล้วต่อมาพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไว้ว่าทำไมท่านถึงให้ฤาษีถือศีลร้อยกว่าพระพุทธเจ้า
อืม
เพราะฤาษีเป็นครูบาอาจารย์ของพระพุทธเจ้า ฤาษีท่านฤาษีไกรบทฤาษีพระดาบท ท่านได้สอนพระพุทธเจ้าว่าให้นั่งบำเพ็ญเพียรสมาธิในแม่น้ำคงคา แล้วให้ปฏิบัติการเข้าออกลมหายใจ แล้วท่านเลยกล่าวไว้ว่า ให้พระอาจารย์ทั้งหลายเป็นศิษยานุศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จริงๆนะแม่
อืม
เพราะว่าส่วนมากพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อท่านไม่ได้ผิดศีลหรอก แต่เพียงแค่ว่าท่านผิดทางธรรม
อืม
การให้ใบ้หวยการให้ความฝันเป็นนิมิตแล้วแต่มนุษย์ทั้งหลายจะไปตีความหมายนะพ่อเนาะ แล้วเพราะว่าบางบางท่านแกก็อยากมีโชค ทุกวันนี้ต้องใช้ปัจจัยการจะสร้างวิหารสร้างโบสถ์วัดวาอาราม
ถูก
ต้องมีปัจจัย ปัจจัยสี่แต่อย่าลืมพรหมวิหารสี่เพราะว่าการบวชการบวชของลูกไม่ว่าจะอยู่วัดหรืออยู่บ้าน ถ้าเรายังอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ไม่ผิด เพราะว่าลูกเป็นชีเนาะแม่เนาะ
อืม
ลูกเป็นชีลูกไม่ได้เป็นพระ ถ้าเป็นพระก็ว่าไปอย่างลูกก็ไปไปมามากับวัดบ้างไปอันนี้บ้าง
อื ม
เพราะว่าลูกยังเรียนยังมีธุระ
อ๋อ
นั่นแหละแม่
ได้ดูแค่สามงวด <laughs> ตรงนั้นยังไม่เคยดูเลย
นะคะ
นั่นแหละแม่
ค่ะ
ว่าเมื่อกี้ก็เข้าของแม่ชีค่ะกำไรเขียนย่ามาให้ก็ศูนย์ห้าอยู่แล้วไงคะ
เอาเหรอฮะ
ส่วนมากอ่าปู่ที่แกเขียนให้วันนั้นมันเป็นอ่าศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
อ๋อ
เพราะว่าแกจะให้ถ้ามันดังส่วนมากคนจะรอเลขปู่อือลือใช่ไหมแม่แล้วมันดังมาก
ใช่จ้ะ
อืม
ใช่ใช่
แกก็เลยให้เป็นปริศนาความฝันลูก
อืม
ลูกลูกเลาะ
จะไปแล้วเหรอ
งวดนี้ใช่ไหมคะ
จะไปแล้วเหรอ
ไม่งวดที่แล้วเมื่อกี้นะงวดนี้อ่า
งวดที่แล้วที่
จะไปไหน
พระแม่
อยู่นี่นะ
ตอนที่ลูกฝันลูกเขียนแต่ลูกไม่ชอบหรอก
อืม จ้ะ
ไปไหน
มีพายมากระซิบ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นน่ะอ๋อ
ให้เขียนหกเก้าศูนย์
อ๋อ
พอลูกเขียนไปปุ๊บอ่าวันที่สองลูกฝันก็ฝันว่าองค์ตาอือลือปู่ขาวปู่นารอดมายืนมองทั้งสามกษัตริย์มายืนมองแล้วลูกไม่เคยฝันเห็นพระแม่สักครั้งเลยเห็นพระแม่เขียวคำบอกว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงอดทนกับวิบากกรรมตัวเจ้า
อ่า
เดี๋ยวเจ้าจะพ้นผ่านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นห้ามออกจากดวงจิตกรรมฐานหรือครอบแก้วเพราะร่างเจ้าตัวเจ้าถึงจะกลับเป็นมนุษย์เจ้าก็ยังเป็นพญานาค
อื
ในเหมือนภพชาติแค่ลูกมาใช้วิบากกรรม
ม อื
ก่อนก่อนที่จะไปแบบย่อๆแบบแกบอกว่าแม่ขอมอบดวงแก้วกับกำไลสายแขนให้เจ้าให้ลูกอดทนเมื่อถึงเวลาพระแม่และท่านพ่อจะมารับเจ้าเอง
ม อื
ในความฝันนะแม่
ม
แม่ขอมอบดวงแก้วกับกำไลสายแขนครั้งคราว ยายแก้วกัลยาเอากำไลพญานาคมาให้ครั้งนี้เป็นกำไลสายแขน
อืม อืม
นั่นแหละแม่
แล้วกำไรสายแขนตีอะไรคะ
เพราะว่าตอนที่ลูกตีน่ะตอนกำไลพญานาค
ศูนย์เจ็ดห้า
กำไลมันเป็นศูนย์
ใช่
เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี แกเขาคอมเมนต์หลายๆคนนะแม่เพราะว่ากำไลมันเป็นศูนย์ลูกก็เลยทำว่าเอาใส่มือลูกมือมันก็เป็นห้า
ใช่ ใช่ใช่ ห้า
แล้วลูกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอ่าห้าศูนย์หนึ่งหรือหรือเจ็ดลูกก็เลยตีว่าพญานาคน่าจะเป็นเจ็ดก็เลยใส่เจ็ดศูนย์เก้า
ใช่
เก้าเก้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้า
ใช่
มันเลยออกแปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
แล้วทีนี้เลขปู่นารอดแกให้ต่องวดตั้งแต่ครั้งแรกส่วนมากคนจะไม่ค่อยแบบดู
อืม
ดู
แต่แต่ลืมดูอยู่แต่ลืม
คนสิลืม
ว่าปู่นารอดแกให้แปดโอ้ห้าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อืม
น้องเบสให้อ่าปู่ขาวนี่ให้แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
อืมวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับวน
ได้เห็นนะแค่สามงวด
วนภายในครอบครัวนี่แหละแม่
ก็ไม่เคยได้ดูสักทีนะคะก็เลยว่า
ครับ
แต่ของแม่ไรปู่ซีโตให้อ่าก็มีศูนย์ห้าของแม่ชีก็มีศูนย์ห้าตรง
อ
แต่ช่
กัน
ืม
วงวันที่เท่าไหร่นะที่ลูกฝันแล้วทีเนี้ยลูกฝันอยู่แต่ลูกลืมว่าองค์ตาเอาอะไรมาให้
เออ
ตื่นในความฝันนะแม่
จ้า
พอตื่นขึ้นมาจะรับแล้วลูกรับแล้วลูกเอาแล้วแล้วทีนี้แกน่าจะสงสารหลานนั่นแหละเป็นห่วงถึง
อืม
อืม
จะเกิดเป็นมนุษย์แต่คำว่าดวงจิตถ้ากลับไปสู่ภพภูมิเก่าก็จะเป็นนาคเหมือนเดิม
ค่ะอ
แต่ลูกืก็ไม่รู้ว่าสังขารลูกจะหมดอายุไขวันไหนขอแค่ลูกได้มีจิตเมตตาอุเบกขามุทิตาการวางนิ่งเฉยและปล่อยวางมีความเมตตาต่อคนคนที่เขาไม่มีกว่าเราน่ะแม่คือลูกคิดคิดแค่สร้างคุณงามความดีการที่ท่านปู่เวทนี่เป็นคนมาขอองค์ตาท้าวเวสสุวรรณโนท้าวเวสนี่อ่าเวทนี่เขาเรียกว่าพ่อค้าพ่อขายอดีตภพชาติแรกของปู่เวท
ม อ๋อ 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 อ๋อ
อดีตภพชาติแรกปู่เวทแกเป็นพ่อค้าพ่อขายท่านได้รับพรจากอ่าบรมครูร้อยแปดปู่ชูชกปู่ฤาษีได้ประทานได้ประทานพรทรัพย์แกเลยมีทรัพย์บารมีเยอะ
อ๋อ
เกิดมาชาติที่สองอ่าเป็นเจ้าชายองค์กษัตริย์แห่งเมืองราชคฤห์ก็คือพระเจ้าพิมพิสาร
อ๋อ
ขนลุกพระเจ้าพิมพิสาร
อ๋อ
แล้วทีนี้ลูกก็เลยฝันนั่นแหละก็เลยเห็นแม่รับเอาแล้วได้ทองคำ
อ๋อ
เป็นทองคำแล้วจากนั้นมาก็ไม่ได้ฝันอีกเลยเพราะว่ามันจะฝันเหมือนงวดก่อนที่มันแตกกำไรพญานาคแล้วก็ตอนนั้นลูกฝันลูกก็พูดทุกช่องเลยว่า ลูกฝันว่ายายแก้วนะเอากำไรพญานาคมาให้แล้วทีนี้องค์ตาเลยโมโหเลยโกรธนะจะไม่ยากอะไรลูกกำไรพญานาคเจ็ดห้าแกทั้งศูนย์แบบแกจะบอกเป็นสองตัวใช่ไหมแม่เจ็ดห้าแล้วแกโมโหด้วยแกศูนย์ด้วย
อ๋อ
ลูกก็เลยไล่ไปเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์มันก็เลยออกศูนย์ห้าใช่ไหมพ่อ
เออเจ็ดศูนย์ห้า
ใช่
นั่นแหละเพราะว่าแกแกโมโหไงในความฝันน่ะมันน่าจะเป็นศูนย์ลูกว่า
อืม
<coughs> นั่นแหละก็เลยได้ทองคำนั่นแหละแม่แล้วแกก็ไม่ได้มาย้ำอีกเลย
อ๋อ ก็คงได้มีโอกาสมาหาแม่ชีอีกนะคะ
ครับแม่
วันนี้ เพิ่งจะได้เจอกันสามงวดก็เลยต่อไปนี้ก็ใช้พิมพ์คำว่าแม่ไรพารวยอย่างเดียวจะได้เห็นใช่ไหมคะไม่ใช่มนทการแล้ว
จ้า จ้า จ้า
พี่มนก็แบบนานๆแกถ่ายเพราะว่าบ้านแกอยู่ไกล
จะ
อ๋อ
ครับอยู่ไกล
อยู่อุดรเนี่ยกว่าจะมาหาแม่ไรก็ร้อยกว่าโล
ถ้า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 ชีอยู่อุดรถ้าลูกอยู่อุดรก็ไปใกล้ๆกันนะแม่แก
เออแกไป เออแก
อ๋อ
ก็ไป
ถึงถึงได้ไปถ่าย
อ๋อ
แต่ถ้าแม่ไรอยู่ที่บ้านไม่มีช่อง
ใช่ครับ
YouTube มาหรอกมันไกล
อ๋อ
ก็มีแต่ช่องแม่ไรพารวยถ่าย
อ๋อจะได้ดูมีอะไรก็จะได้ติดตาม
ถ่าย จะถ่ายแม่ชีทุกวันนั่นแหละความฝันความอะไรลงช่องตัวเอง
อ๋อ แล้วว่าเอ๊ะเคยโทรถามว่าไปไหนกันฮะเงียบไปแล้วอย่าติดตามดู
ให้เอฟซีฟัง
ครับที่ลูกไปถ้ำนาคาก็ไม่คิดว่าจะได้ไปหรอกแม่
จ้ะ
ภาพในนิมิตกับภาพในความฝันบางครั้งน่ะลูกก็คิดว่าอยากอยากไปไหว้ องค์นี้จัง
แต่ปรากฏการณ์
ค่ะ
เหมือน
อะไรขึ้นให้แม่ฟังสิ
เหมือน เหมือนมีความแบบ
ตอนขึ้นภูแม่
เหมือนมีความแบบอะไรไม่รู้แม่
เสียงพญานาคห้องตอนรับเนี่ยเสียงเอื้อกเอื้อกแม่ในกล้องโทรศัพท์
อ๋อ
ตอนนั้นลูกถ่ายให้พี่มนต์ถ่ายกล้องจับใส่ไอ้นี่แหละ
ไม่ชี
ค่ะ
ลูกถ่ายวิดีโอ
อืม
ค่ะ
ลูกก็เดินไปแกก็ถ่ายของทั้งทั้งของแกเพราะว่าของแกไลฟ์สดแม่
จ้ะ
ของลูกก็บันทึกวิดีโอปกติ
อ่าฮะ
แกก็ให้แกจับถ่ายด้วย
อ่า
มันมันเป็นเสียงแบบภาพสโลว์ไปเลยเหมือนเข้านิมิตอีกนิมิตหนึ่งนะแม่เหมือน
เออ เอออีกภพหนึ่ง
เหมือน ใช่แม่เหมือน
เดิน slow แม่เป็นภาพ slow
เอ
เหมือนชีเนี่ย
เดินขึ้นภู
อ
เหมือนชีพากาพาบริวารทั้งหลายทั้งกองทัพทั้งแม่ทัพทั้งอะไรนั่นแหละแม่อันนี้ที่ลูกคิดนะ
จ้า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 
เหมือนเข้าไปอีกมิติหนึ่ง
อ๋อภพภูมิหนึ่ง
ใช่แม่
อันนี้ภูมิมนุษย์อีกนั่นภูมิ
อ่า
ความความรู้สึกลูกที่ลูกร้องไห้เหมือนไม่ใช่ตัวของ
ไม่ใช่
ชาติในปัจจุบัน
อืมไม่ใช่
เหมือนเป็นของอดีตนะแม่อันนี้อันนี้ก็ให้อ่าวิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าลูกเป็นแค่อ่าทางทฤษฎีการพูดคำบรรยาย แต่แล้วแต่อ่าบุคคลแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดจะเอาไปอ่าใช้ภาพใช้วิเคราะห์จงจงมีสติปัญญาว่าภาพนี้เป็นสิ่งแบบนี้ทุกวันนี้มันเกิดเกิดสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นล้วนล้วนที่แบบทางวิทยาศาสตร์จะแบบ
จ้ะ
ค้นคว้าได้ยากแม่
ใช่
อืม
เพราะว่าคนเราถ้าถ้าก็เหมือนเทียนเล่มหนึ่งน่ะดับไปก็ต่อขึ้นมาอีกเทียนเล่มหนึ่งใช่ไหมแม่การดับการเกิด
แต่แต่แต่เป็นวิดีโอของแม่ชีเนี่ยจะไม่มีเสียงมนตการพูดจะเป็นเสียงพญานาคพญานาคร้องขึ้น
อ๋อ
ท่านมารับเป็นสีลุงด้วย
เสียงเออ เป็นเป็นเป็นเสียงเป็นเป็นเสียงเปิดให้แม่ดูเลยเป็นเสียงพญานาคดังก้องขึ้นเลย
อ๋อ
เสียงพญานาคดัง
ลูกส่งไปให้ใน Messenger ส่งไม่ได้เลยแต่ส่งทางไลน์ได้แม่
อ๋อ อ๋อ
อืม ปู่ไม่ให้อนุญาตมั้ง
ช่าง
แล้วก็เป็นภาพเดินคนเดินมันมัน slow ไหมแม่
อ๋
ไหนพี่ไหน
เดินย่างไปซิเม slow ไปแล้วก็เสียงพญานาคห้อง
อทั้งทั้งที่ถ่ายปกติ
ทั้งที่ถ่ายปกติช่องมนตการถ่ายปกติ
ใช่แม่ เน่เน่แม่ อ๋อ
จะเป็นเสียงพญานาค
ตอนตอนถ่ายก็ถ่ายปกตินะนี่แม่ ตอนถ่ายถ่ายปกติ
จ้ะ
ถ่ายวิดีโอนี่แหละลูกไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าพี่มนต์เป็นคนจับ
ฮะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเป็นเสียงเงียบแล้วบัดนี้ มาฟังค่ะจะเป็นเสียงพญานาคร้องเลย
พอเข้าสถานที่เขานะเขาต้อนรับด้วยเสียง
เสียงพญานาคร้องเลย
ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดไหมคะเงียบกิ๊บเลยไหม
ไม่ได้ยินแต่แต่มาเปิดวิดีโอได้ยิน
อ๋อ
ตอนนั้นก็คุยกับสนทนากันไปเรื่อยๆ
อ๋อแต่มีเสียงขึ้นมาเสียงการตอบรับ
แต่จะเป็นเสียงปู่เสียงปู่ร้อง
ไปไหว้เฉยๆนะคะ ไปหมอบกราบปู่นะคะ ไปไหว้นะคะไปกราบไหว้นะคะ
นี่ยัง
จะไม่
เออเออสร้างยังยัง
อ๋อเนี่ยใช่ไหมคะเนี่ย
เออนั่นรีบแล้วเนี่ยนั่นเป็นเป็นคนเดินเป็นสโลว์ไปได้ป่ะนี่ นั่นน่ะ
อ๋อ
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเข้าเริ่มเข้าอันอันเป็นอ่า เป็นบริเวณของปู่แล้วนั่นนั่น
อื
นั่นเป็นเสียงพญานาคดังขึ้นเลย
ม
นั่น
อื
ร้องเนี่ย
ม
ได้ยินไหมน่ะ
อืมได้ยิน
อืม แต่แต่คนพูดไม่ได้ยินเสียงท่านปิดให้เลย เป็นมีแต่เสียงพญานาคร้องทั้งนั้นร้องต้อนรับนะ
อื ม
แล้วคนก็เดินเป็นภาพส
อืม
เอาเพิ่นสิฟังหน่อยแม่เพิ่นฟังเลย
โลว์
อืม
ลูกมาดูจนลูกตกใจเนาะ
อ
ลูกืว่าจะโพสต์ลงเฟซแบบว่าเวลาเราไปถ่ายวิดีโอให้แม่แม่รับชมดูว่าขึ้นถ้ำนาคามันเป็นยังไงนะพ่อทีนี้ลูกมาเอามาเปิดดูเอาให้พี่มนต์ดูพี่มนต์ยังตกใจ
ม อืม อืม
คุณน่ะเสียงเสียงท่านร้องเนาะแม่เนาะ
ร้องต้อนรับ
อืมร้องต้อนรับ
เนี่ยก็เป็นภาพแบบสโลว์แบบ เหมือนข้ามไปภพอีกภพหนึ่ง
อืม
อ๋อ
อืม จะเสียงพญานาคร้องตลอด
ทั้งๆที่โทรศัพท์เนี่ยปกติทุกอย่าง
ใช่
ปกติ
แต่ภาพที่ออกมาในอีกแบบ
ค่ะเพราะว่าพี่มนต์เป็นคนจับ
เออห้ามแม่แล้วก็แม่ชีก็ไม่ได้จับโทรศัพท์ด้วยมนตการเป็นคนอ่าเอาใส่แบบนี้ถ่ายไปเรื่อยๆ
หนึ่งอีก อ๋อมีเสียงสอดแทรกเข้ามา อ้าย เห็นไหม
เสียงเสียงปู่ร้องตลอดเลยเสียงพญานาคร้องตลอดเลย
อ้ายโถ คงจะดีใจนะได้พบลูกในอดีตเข้าผับอู้วันนั้นร้องดูแล้วน้ำตาไหล
ใช่ใช่ ใช่ จ้า
สงสารเหลือเกินสงสารแม่ชีจัง
จ้า จ้า
มาพบภูมิอันเก่าอ่ะเปิดดูพอดีเลยค่ะ
อืม จ้า จ้า
อื ม ดูสินะ
อันนี้ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แต่งภาพเพราะว่าแม่ชีก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์เพราะว่ามนตการเป็นเป็นเป็นคนเอาไปถ่ายไลฟ์สด
ใช่ และภาพนี่คือเป็นการเดินแบบสโลว์เลย
เออแบบสโลว์ด้วย
ไม่ใช่เป็นการ
ไม่ได้เดินธรรมดา
ทั้งๆที่เดินทุกคนเดินปกติ
เออเดินธรรมดาใช่
ทุกคนทั้งเดินทั้งพูดเหรอแม่
ปกติแต่ทั้งหมดแต่เงียบเสียง
ใช่ครับ
แต่เสียงไม่ได้มีมีแต่เสียงพญานาคร้อง
อ๋อมีแต่เสียงพญานาคและการเดินก็เดินแบบสโลว์เลย
อ่า อ่า
นั่นแหละแม่ลูกก็เลยยังงงอยู่
อืมพูดอะเสียงเออเออ
บ่ายสองแล้วก็คงจะต้องลากลับก่อนนะคะแล้วมีโอกาสจะมาอีก
จ้าแม่
จ้าจ้าแม่
ค่ะ
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยด้วยแม่เด้ออย่าได้มีอุปสรรค
อ่าแม่ชีให้พร
จ้ะ
ให้แคล้วคลาด ขอให้อาองค์ปู่นารอด ปู่อือลือทั้งเก้าตระกูลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณสถานที่บ้านแม่
จ้ะ จ้ะ
ก็ขอให้ท่านปกปักรักษาลูกหลานของตัวท่านเองด้วยแม่เด้อ
จ้ะ
ให้อายุวันนะสุขะภละรวยๆเฮงๆปังๆเด้อแม่เด้
จ้าจะได้
สาธุ
อสาธุ
ค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยค่ะแม่ไรก็ขออวยพรชัยให้มีอ่ามื้ออื่นโชคให้แม่ให้ไม่ถือหวยรวยเบอร์กันสุขูสุขคนเด้อค่ะสาธุสาธุ
จ้า จ้า ลากลับเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ครับแม่ครับ
จะกลับแล้วนะชินะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสาธุ
กลับแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุ
จ้า
เดินทางปลอดภัยค่ะโอกาสหน้ามาหาใหม่
สาธุ
จ้าจ้า
นะแม่เนาะจ้าสาธุ สาธุ
ทางไกล
จ้าทางไกล อ่า อ่าไม่ขี้ไปส่งเพิ่นแน่อันนี้สรุปเลขเอ่อของน้องเบส น้องเบสลงปู่ขาว
ลูกย่าไป
อ่าน้องเบสให้แปดศูนย์หนึ่งสองศูนย์ห้าศูนย์แปดหกศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ สรุปของน้องเบสอีก
ลูกจะต้องไป ส่งลูกแม่ไปแม่
อ่าสรุปเด้อค่ะเด้อ นี่สรุปของน้องเบส อันนี้สำหรับของอ่าต่อไปของแม่ชีมินสรุปตัวเลขวันที่สิบหกธันวา อันนี้เป็นหกเก้าศูนย์กับสองศูนย์ท่านปู่อือลือ อ่าความฝันของแม่ชีกับหาศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะ อ่าสรุปตัวเลขของแม่ชีมินวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าแล้วก็เป็นสำหรับตัวเลขของอ่า ปู่หน้ารอดค่ะปู่ฤาษีอินดำลงประทางล่างปู่หน้ารอดงวดวันที่สิบหกธันวาคมปู่หน้ารอดให้สองหกศูนย์ ศูนย์หกสองแปดหกแล้วก็สองศูนย์ค่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะเด้อสำหรับปู่หน้ารอด ปู่หน้ารอดลงปู่อินดำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้นะคะเด้อ อันนี้เป็นเบอร์โทรแม่ไล่ค่ะศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด ปู่หน้ารอดค่ะปู่หน้ารอด แคปหน้าจอไว้ค่ะ อันนี้สำหรับ แม่ไรค่ะแม่ไร ลงปู่ศรีสุโธ วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปู่ให้เก้าหกศูนย์ หกหกศูนย์ แล้วก็หกห้าเก้าห้า อ่าแม่ไรอ่า กลับให้พร้อมค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้า หกศูนย์ศูนย์หก เก้าหกหกเก้า หกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็หกหกค่ะ ตัดให้พร้อมเรียบร้อยค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ไลรัฐบาลไทยวันที่ สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท้ายคลิปนี้มาเลยขอให้แฟน เอฟ ซี รวยๆปังๆกันสุขูสุขคน ฝากช่องแม่ไรพารวยน้ำในเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ไรหน่อย อันนี้เป็นเบอร์โทรค่ะ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด ค่ะ ขอให้แฟน เอฟ ซี จะได้รวยปังๆกันสุขูสุขคน สวัสดีค่ะ